สวัสดีจ้า มาใส่เบ็ดกันจ้า
ใส่เบ็ดไม่ได้ น้ำท่วมเราก็เลยไม่ได้มาใส่เบ็ดกันเลย
อันนั้นยืมลุงยามาเหรอ
ใช่
โอ้ย กล้าจับได้ไงนะ
ทำไมอ่ะ
โห อย่างจะปิงอ่ะ
ไม่ใช่ปิง
เป็นหอยทากแต่ว่า
ติดตามชีวิตวิถีชาวบ้านกันจ้า เดี๋ยวเฮามาใส่เบ็ดกัน หม่องนี้กะปลาหลายอยู่เด้ โอ้ เสียงปลาบ้อน เสียงปลาบ้อน
ปลากระโดด
ปลากระโดด ใส่นี่เลย ใส่นี่ละ ใส่นี่ละ เอ้า นายพรานกำลังหาหม่องลง
มีปลากระโดดอยู่
อันนี้กับผู้ซอย หันหน้ามาหน่อยหนูแก้ม แงะ ผู้ซอย อยากมานำ วิธี โอ๊ย
มา เด็กน้อย เหยื่อเรา
ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮาก็สวยงามนะ
ว่าเหยื่อ
เหยื่อ สองอาหลานซอยกัน มื้อแลง
ตัวใหญ่จัง
มื้อแลงเฮาสิได้พอป่นบ่น้อ
ได้สิ ใช่ไหมแก้มแก้ม
เพิ่นว่าได้บ่นะ
ได้ ได้
ก็ซั่นเฮาก็สิมาลุ้นกัน
สวบแล้ว เดี๋ยวไปตัก
หม่องนี้ก็มีปลาอยู่ดิจ้า หม่องนี้ก็มีปลาอยู่ดิ มึงหันมาบ่อนอยู่
ปลาช่อนน่ะกิน
เฮาใส่จักหน่อย เฮาก็สิได้มายาม มายาม เนี่ยจ้ะ วิถีบ้านๆ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อิหยังก็สู้วิถีบ้านเฮาบ่ได้เนาะ ความสุขที่หาได้ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศในป่า ในป่าก็สิแบบประมาณเนี้ยจ้ะ เนี่ย สาวส่ำน้อย นี่สิเป็นผู้นำทีม สินำทีมหาปลา ลุ้นว่าหนองนี่เฮาสิได้บ่น้อจ้ะ
โอ้ย นี่ปลา
นี่ เป็นจั่งใดวิถีบ้านเฮา ความกินความเป็นอยู่บ้านเฮาก็สิแบบ นี่ล่ะ หากิน หาปลา หาปู ปลูกผัก ปลูกผัก ปลูกหญ้า ก็จะเป็นวิถีที่แบบว่า จะสิว่าจั่งใด เป็นวิถีที่น่าหลงใหลอีกแบบหนึ่ง อันนี้เพิ่นก็สิกำลังตักอีกเบ็ดหนึ่ง
ไอไปหามาจากตรงไหน
บัดนี้เฮาก็สิมาลุ้นกันเนาะจ้ะ พุ้นละ จักตอนแลงๆ พุ้นละ จั่งสิมายามกัน เหยื่อที่เฮาใส่ก็บ่แม่นอิหยังเดะ โตทาด โตทาดนี่ก็ เพราะว่าเพิ่นพากันมาใส่ละเทื่อหนึ่งก็ได้ปลาค่อตัวบักใหญ่อยู่เด้ ตอนนี้เฮาก็มาลองเบิ่งว่าสิทรงคือบ่เนาะ
จะไปตัก
บรรยากาศ บรรยากาศหนองคลองบึง ไป หากินนำกันจ้า มื้อแลงเฮามาลุ้นต่อเนาะ ว่าสิได้บ่ มายามแล้วจ้า ได้ตัวหนึ่ง <laughs> ได้เสย ได้เสย อันนี้ได้บ่น้อจ้า มาลุ้น มาลุ้น ได้บ่น้อ ได้บ่น้อจ้า ค่อยๆ ค่อยๆ ได้บ่ ได้บ่
หลุด
โอ้ย หลุดจ้อย เสียดายคัก
หลุดแล้ว
โอ้ย หลุดจ้า หลุด หลุด อันนี้ก็สิหลุดอีกแล้วนะ เบิ่งทรง โอ้ย ปลาติดที่ปลาหลุด นี่ก็หลุดอีกแล้ว สรุปแล้วได้ตัวเดียว สรุปแล้วหลุดจ้า ตัวเสียดายค่ะ โอ้ ปลาหลายค่ะ ได้ตัวเดียว สรุปได้ตัวหนึ่งจ้า <laughs> โซ่มาแล้ว โอ้ย ได้เสย ได้เสยจ้า ได้ตัวหนึ่ง โอ้ย พอป่น ได้ป่นหนึ่งจ้า มื้อนี้กะถือว่าได้หนึ่งตัว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลงใหม่จ้า เราก็จะมายามใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะจ้า สวัสดีจ้า